รีวิวสวนรถไฟนะครับ สถานีมีรัก
ทำไมอ่ะ ไม่รู้ ทำไมไม่รู้อ่ะ
ที่รู้จักดิ ดีแคทลอนนี่มีเพื่อนทำงานอยู่บ้าน
เขาวิ่งออกกำลังกายนะครับ
ปีด
ส่วนนี้คนรีวิวครับ
มันสิขาดปะวะ ฮะ เสียงถ่ายรูปเอาคอยสองคนนะอีนางนั่งนั่นคอยนั่งนี่ มาแล้วแล้ว
โอ้ระวังลูกเล่นน้ำ
ไม่เล่นนะลูกเด้อน้ำสกปรกมีแต่น้ำปุ๋ยทั้งนั้นเลย อ่ะหนูขึ้นนั่งตรงนี้ทำไมมันต้องมีน้ำด้วยตรงนี้ไม่เข้าใจเลยว่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาจับกล้องเดี๋ยวพ่อจะไปเล่นไอ้ นี้ก่อนแป๊บนึงเราจะเล่นคือเดี๋ยวสมัยพ่อยังเด็กพ่อเก่งมาก
มันจะไม่หักเหรอ
ไม่หักมั้ง
มันเป็นแค่ไม้น่ะนะ
หักก็เจ็บ
หักก็เจ็บ มันจะไปเป็นโทษคนอื่นเขาเลย เขาว่าให้เด็กเล่น
โอ้กระเป๋า อืม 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 อื
อ่ะป้าหนูกันนั่ง
ม อืม อืม เอาลูกตกน้ำเด้ออืม
จับ
อืม
อะไรไม่จับจับแน่นนะ
โอ้ยนึกถึงเมื่อตอนสมัยยังเด็ก ครับ
ดูดู
ที่เบรกนะครับกระจก
จับดีลูกจับดีๆเดี๋ยวแม่ช่วยจับปับ ปับนั่งอีก ปับเออเห็นไหมพ่อพ่อนั่ง อือจับแน่นๆจับแน่นๆ
<laughs> ลูกกลัว
จู จู
กลัวเหรอลูกกลัว
จู จู
<laughs> ลูกกลัว ไม่เอาเลยเหรอจัวไม่เอาเลยจัวโอ้ยโจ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 เยอะ จากกับผม
จูมีหลายมีหลายจู เราไปนั่งนั่นไป
ไป จะจับกล้องพ่อ
ไปนั่งรถถีบแล้วรถถีบมีเงินสิบบาทได้ตรงนั้น
ไหน
นี่
จะช่างเขาดิไม่เกี่ยว
มันตกอ่ะตกกับพื้นอ่ะ
ช่างมัน อ่า ที่นี่สวนรถไฟนะครับ สวนรถไฟ
ว้ายชอบติดขาแม่ ไม่บอกแม่เลยพ่อ เร็วๆ มาเร็วๆ มานี่มานี่ อ่ะไปที่เลยเลย นี่มานั่งนั่งกับแม่แม่นี่มา
จ้าลูก ไป จ้า ไปไหน
ถ่ายรูปให้แม่นะพอเลย
มานี่ลูก
มานี่ พอแม่ให้นั่งก็กลัว
มันจะ อ่ามานั่งนั่งเลยอุ้มลูกขึ้นนั่งเลย อะไร
ไปลูก เกวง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 อะเกวงเกวงเกวง ตัวอะไรแล้ว ตัว ไม่กลัวไปหมด
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สองสาม
จะขาดเลย
บาบบี อะไร เอา
ดูผลงานของตัวเองซะด้วย ละเอียดมากถ่ายรูปให้กูเนี่ยไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรวะ ฮะ
ถ่ายรูปให้ก็ไม่รู้เรื่อง
อันนี้มันคือเครื่อง
ว้า
เหนื่อย
ตกแตกอ่ะถ่ายรูปให้แม่ด้วยอ่ะโทรศัพท์แม่นี่แหละ ถ่ายดีๆหน่อย
ดูอ้วนมันเล่นนะครับ
ได้ยังถ่ายใช่ไหม เนอะ นี่ <laughs> มันจะไม่ร่วงใส่หัวเหรอ
มันจะล่วงอย่างเขาทำมารับน้ำหนักขนาดไหน
น่ากลัวจังเลย นั่นไงไม่ถึงห้านาทีเดินนะ เออ ดูดอกไม้ อุ๊ยปลา ปลา
ปลาอะไร
นี่คืออะไร
วันนี้ยังดีหน่อยไม่ติด
โอ้โหเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป เอ๊ะ
ตะตรงตรง
อ๋อเจอแล้วห้องน้ำหนู อาตีอาเฮียกะเลาตะตุงตวงปอง
ไหนเรานั่งดูตรงนี้ลูกเดี๋ยวเราพ่อจะ
อันนี้มันคืออะไรวะ โอ้เครืออันนี้เป็นตาเล่นมักเสือลายหมูแถวะ
ยังไงขาพุกเลย
ตุ้งนุ้ยตุ้งนุ้ยตุ้งนุ้ย ฮ่า อาตาแก <laughs> สวัสดีค่ะเลยลูกสวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ จ้าลูกกลาง เรียกว่างานการไปสั่งพักกันมันยางให้มันเมื่อย
ไปกลับบ้านเลย
ไปย้อนกลับไปรีวิวทุ่งดอกบัว
เดินกลับที่ไหน
ก็เดินกลับไปมันก็ออกทุ่งดอกบัวเลย
เออ ก็เดินเลยนั่นแหละไม่กลับนะที่ไหน
ก็นั่นแหละก็หมายถึงกลับตรงนู้นแต่ไม่ได้กลับ
เออ
กลับที่เดิมแต่ไม่ได้กลับทางเก่า
เออ
เก็ตป่ะ
อ่ะอ่ะ no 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 ไปไปเดี๋ยวต่อนะคะ
บายบายใช้กล้องหลังกดเลยกดกดกล้องหลังเออ กดตรง จ้าจ้า บาย
คือสวยมากนะคะบรรยากาศก็แบบว่าโอ้ย
ขณะนี้นะมันเป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงเช้านะครับ
เอาเก้าโมงอีกเหรอ
สิบโมงแล้วแหละ
นี่จะเป็นต้นสีเหลืองนะคะต้นอะไรไม่รู้แต่สวยมาก
อ่ามันก็จะคือจะแบบคือแบบคือแบบคือแบบแบบว่าแบบว่าแดดอ่อนๆนะครับ
อุ้ยอันนี้สวย สวยมากทุกคน ทุกคนดู ดูค่ะดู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 ให้เต็มตาเลยค่ะบอกเลยว่าสวยมาก เนี่ยดูสิ คนไม่เคยเห็นนะคะก็เป็นอย่างนี้แหละเออ นานๆที ดูดิ ซูม ชอบดอกอันเนี้ยไม่รู้เป็นยังไง นานๆคือจะออกมาทีนะคะก็เลยตื่นเต้นกับดอกไม้เยอะหน่อย
ทุ่งดอกบัวมันอยู่ฝั่งนั้นปะเดินลัดข้ามไปนี้
ก็นี่ไง ก็อ้อมนะไม่ใช่หรอ
อ้อมขี้เกียจอ้อมเลย
เอาไปสะ
เดินลัดไปนี้ได้ไหม
ก็ได้มั้ง
ได้ไหม
บุญบาปได้เนาะ
จะเจอบ่อน้ำจะเจองูเจออะไรไหม
หุยทุกคนดูสิ พวกทุกคน พวกเยอะมาก นี่ตอนเด็กตอนเด็กๆแม่ชอบเล่นอันเนี้ย ชอบเล่นมากๆนะคะ ชอบบรรยากาศนะคะตอนนี้บรรยากาศตากแดดคือชอบมาก เฮ้ยมันเป็นน้ำนะเธอ
เป็นมีเลาะมีเป็นได้อยู่ ร้อนไหมลูก
ร้อนมาก
ถามลูก
<laughs> ไม่มีหอยนี่ด้วยเหรอเนี่ย นี่ทุกคนมีหอยนี่ด้วย เฮ้ยไม่ไหวร้อนนะคะ กลับบ้านกัน ลำบากลำบนมากๆเลยนะ คืออยากเที่ยวเนี่ยคือแบบว่า
นี่เป็นการรีวิวครั้งแรกนะครับ
ต้องมี เราจะมาบูป่ากันนะคะ
มือใหม่หัดรีวิวนะครับ
ก็
เราก็จะ
เฮ้ยมันเปียกอะ
ลุยน้ำแล้วนะครับมันก็ต้องเปียกอยู่นะ
เฮ้ย รองเท้าฉันเป็นอย่างนี้ไม่ดีได้นะ
ไม่ได้ได้มันก็ต้องได้ได้แหละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ร้อนมากนะคะพาลูกลำบากจริงๆเลยนะ ที่แรกตั้งใจว่าอยากจะพาลูกไปเที่ยวนะคะ แต่ พอไปถึงเห็นแบบดอกไม้สวยอะไรเงี้ย พี่เจเขาก็เลยอยากจะรีวิวให้ทุกคนดู พูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยค่ะเพราะว่าเหนื่อยมาก เดี๋ยวแม่จะเดินตรงนี้นะ
มาพ่อจะรีวิวเอาเอาลูกสาวแล้วนะ
เอา
อาจจะรีวิวทุ่งดอกบัวแล้ว
ไว้ไว้ไว้
พี่พี่ สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้ง เราจะมารีวิวทุ่งดอกบัวนะครับนี่คือ ทุ่งดอกบัวกลางกรุงเทพนะครับที่สวนรถไฟ หรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์นะครับ มันกว้างอยู่นะครับ มันใช่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ตอนผมมาปีที่แล้วนี่เขาปลูกข้าวนะครับ แต่มาปีนี้เขาปลูกดอกบัวครับ มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับ หมากบัวครับมีหมากด้วย นี่ดอก อู้ดอกสวยๆก็มีนะครับ อู้ดอกนี้สวยมาก โอ้ สวยมากครับ โอ้